จัดไป กัดแล้วล่ะทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดกันอีกแล้ว แล้วบังเอียดก็พามาได้แล้ว เด้ บังเอียดมาลูกพี่นะ ลูกพี่พาบังเอียดมาไหม นี่ทุกคน กี่ชนแล้ว FC กี่ชนแล้ว โอเคครับผม นู่น FC มาแล้วคนหนึ่ง นู่น เหนื่อยไหม ใช่ โอเคทุกคน วันนี้บังเอียดจะมา เห็นน้องก็บอกว่าบ่อนี้บอกเลยนะ ตัวเติบไปนะ แต่ว่านี่บังเอียดมาป่าเที่ยงแลง ถ้าป่าเที่ยงวันนี้ไม่รู้มันพรือเหมือนนะ
ร้อนเลย
เออ ร้อน โอเค แต่นั้นก็ไม่ต้องพูดมากนะ FC คลิปนี้บังเอียดจะไม่ทำให้ยาว เพราะมีน้องคนหนึ่งเข้ามาเม้นบอกว่าบังเอียดอย่าทำให้คลิปยาว บังเอียดจะเพลี้ยเดียวให้ได้แล้วก็ปิดคลิปเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากแลยาวๆ ไปตามแลต่อช่องนี้ โอเค เฉพาะช่องนี้บังเอียดจะลงคลิปอีดิทพอ เพราะน้องก็ว่าคลิปยาวแรงอาจจะเบื่อ ถ้าใครที่ยังไม่เบื่อเข้าไปแลต่อช่องนี้ สวย เราไปชมกันเลยทุกคน มา มาน้องๆ ลงอะไรเงี้ยน้องๆ โอ้ย วิ่งร้อยกันมาเดินนอนนี่ มัน คนกองแห้งครับ ฮะ อ๋อ ลูกเงาะมีแล้วครับ ไม่สับเลยมาเด้อ โอ้ย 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 มีตอด มีตอด ปลาช่อน ไม่ที่ โอ้ย บังมาด ได้แล้ว บังมาด บอกแล้ว เหยื่อหนอน เหยื่อหนอนน้องๆ ฮะทุกคน ฉากนี้กำลังสนุกเลย ใครอยากดูต่อมาดูที่ช่องนี้น้องๆ เพราะว่าช่องนี้ลงยาวไม่ได้นะ น้องๆ พิมพ์มาบอกเลยว่าอย่ายาวแรง เดี๋ยวเพื่อนๆ เบื่อ นั้นไปตามดูคลิปยาวๆ ช่องนี้เลยทุกคน สวย ว่าจะได้ไม่ได้นะครับทุกคน สวย ทุกคน วันนี้ผลงาน 4 แต้ม หลุดไปหนึ่ง ใครอยากเห็นผลงานเด็ดๆ แบบนี้ บังเอียดขอโทษนะที่ไม่ลงให้ช่องนี้ ตามไปดูได้ที่ช่องนี้ทุกคน เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเข้ามาเม้นต์นะครับ ว่าถ้าไม่ได้ ให้ตัดให้ได้เฉพาะที่ได้ น้องรู้ไหมว่าการถ่ายคลิปมันเหนื่อยนะครับ เราต้องลงท่อนที่ไม่ได้ด้วย ถ้าลงเฉพาะท่อนที่ได้ มันก็ คือแบบบางครั้งมันก็ตกไม่ได้ไงทุกคนเข้าใจไหม ทุกคนต้องให้กำลังใจด้วยนะครับ ใครชอบดูคลิปตกปลาก็ตามมาดูช่องนี้ได้ทุกคน ช่วงนี้จะลงคลิปตกปลาแบบยาวๆล้วนๆเลยครับ แล้วก็ส่วนช่วงนี้ก็บังเอียดจะทำคอนเทนต์อื่นให้น้องๆได้ดูกัน เพื่อจะไม่เบื่อนะทุกคน ฉะนั้นคลิปนี้ก็เข้าไปดูได้ว่าช่องนู้นมันมาก ทุกคนดู ปลาเยอะมาก ฉะนั้นคลิปนี้บังเอียดก็ขอลาเท่านี้ทุกคน ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดตัวนี้เหมือนด้วย บังเอียดลาไปก่อนนะครับ